กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว พี่น้องต่างประเทศ บ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาวบ้านป่าอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะ บ่าวยาวก็มาอยู่ที่หม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของน้องราตรี พ่อแม่พี่น้อง ก็คือบ่าวยาวเข้ามาหา เพราะว่ามีทางบ่าวจันเพิ่นสิมารับผิดชอบให้ทางห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่เข้ามาหาน้องราตรีอยู่เฮือนนี่จักน้องไปไสพี่น้องเอ้ย เห็นแต่แม่ตู้ บัดนี้มาถามแม่ตู้ แม่ตู้ก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าน้องอยู่ไส แม่ตู้ก็ว่าน้องอยู่เฮือนพุ้นเนาะ จักเพิ่นไปไส เอ้า สบายดีแม่ตู้ พากันเฮ็ดหยังอันนี้
สบายดีลูก
เฮ็ดหยังนี่แม่
เสียหญ้าลูก
เสียหญ้า
โดย
เสียหญ้านะ
หญ้านี่แหละ แม่กินเหียนบ่ล่ะนี่
เอ้า
เสียไว้
เสียหญ้า เสียหญ้า
หญ้าน้อยๆ นี่แหละ
หญ้าน้อยๆ นี่
โดย
เอ้า นี่ก็ได้ โอ้ ใช่น้องไปไสน่ะแม่
อยู่เฮือนหลังนั้นลูก
เฮามาแต่พุ้นเด้แม่ บ่ได้เห็นเด้
ไปทางใดเด้เนาะ
เพราะว่าทางบ่าวจันเพิ่นถ่าอยู่ เพิ่นเอาช่างมาเบิ่งห้องน้ำห้องในนะแม่
อันบ่ได้โทรหา แชทหาว่าไปไส
โทรหาก็บ่ติด
เอ้า ไปไสแล้วบัดนี้ เฮ็ดอะไรเนาะบัดนี้ แม่สิไปนำอยู่บ่เนาะ ไปหาเฮือนหลังนั้นแหละ
หรือว่าน้องอยู่พุ้นล่ะบ่เนาะ
บ่ฮู้ลูกเอ้ย เฮ็ดอะไรนี่
เฮ็ดอะไรได้เนาะบัดนี้ น้องน่ะอยู่เฮือนพุ้นบ่ตะกี้น่ะแม่
แม่น
อ๋อ แสดงว่าก็ต้องอยู่แถวนั้นน่ะเนาะ
โดย
แสดงว่าบ่าวจันเพิ่นเห็นนะมึงบ่ จั่งใด เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เพิ่นมาฮอดแต่เหิงแล้วบ่ลูก
เฮาหา แม่นก็มาฮอดเหิงเติบ เฮาก็เลยว่าสิมานำน้องเมือเฮือนพุ้นแหละ เพราะว่าไปหาพุ้นน่ะบ่เห็น โทรหาน้องก็บ่ติด ไปจั่งใดเนาะ
ย่านชักโทรศัพท์อยู่เทิงเฮือนแล้วก็ไปบ่อนอื่นคน ย่านว่าไปตลาดตะลีหั้นนะ ถามหาเจ้าของที่ฮู้จักดอก ออกไปรถก็ปะไว้หั่น
ไปตลาดบ่
ย่านว่าลูกแม่ตวงซื่อๆ ย่านเจ้าของที่หาให้ไปตลาดนำหั่น เคยแบบนั้น
โดย
แม่ก็บ่นั่นคือกันแหละ เพิ่นส่งมาก็แต่ 10 โมงพุ้น ไปนอนพุ้นแล้วก็เพิ่นส่งมาเมื่อเช้านี่ ส่งมาเผานี่เลยนี่ บ่ได้เผาเมื่อวานนี่นะ งัวควายเหยียบบ่ได้กินบ่นี่
โดยแม่
ก็มาอันนั้นพื้นแน่ลูก
เอามา เพิ่นเอาพื้นมาส่งเลยเนาะ
แม่น
โอ้
หาก็ได้ช่องรถหั้นชื่อพื้น
โดยแม่
ยังรถนึงลูก
โอ้ยต้องอยู่บ่เป็นเนาะเจ้าก็เนาะ หญ้าบ่มีก็รกหญ้าบัดนี้
ลกให้เลยลูกมัน
รกถ่าไว้บ่
คือว่าอยู่ซื่อๆมันก็เมื่อยมึนในคนเฒ่าเลยลูก
โอ้
มันเหนื่อยมันยังและเมื่อย
คำได้เฮ็ดน่ะใครแน่บ่แม่
แม่นมันเอ็นหยุดยังแล้วก็พออยู่ คันบ่ได้เฮ็ดนะคือว่า มุดมัดคือพี่จัง หากว่าเช้าวันฮอนขี้ทันเมื่อเช้านี้น่ะได้ชอบนึงเมื่อวานนี่ได้ช่องชอบ
โดย
คันว่าเพิ่นเป็นไปได้เนี่ยจะใช้ห้องน้ำได้หาชอบแล้วให้ขี้ทันค่ะ
อืม
ออกแต่หันแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ ลกหญ้า ลกหญ้าแล้วคำเลยลานมาหับแล้วก็เมื่อนอนพ้น
โดย ใช้หมากบวบนะแม่
มันยังบ่ทันได้มากได้ล่ะ
มันบ่ทันได้บ่มันบ่เป็นเลยจังแม่
เจ้าว่าบ่เป็นก็บ่จักแม่นหึงแหละ ตั้งแต่หึงพุ่น
โดย
งัวควายเหยียบอยู่คู่มือ
เอ้ามีงัวมีควายเข้ามาอยู่บ่แม่นี่
มีที่บ้านบึงวะดงบกย่างอยู่บ่
อ๋อมีงัวมีควายเข้ามาฮอดพี่บ่อยู่บ่
โดย
เอ้า สร้างเป็นแท้
มีงัวมีควายมีแบ้หยบหยบอยู่
อืม โดยแม่
แม่ก็เฮ็ดนี่แหละอยู่ไปจังซี่ละเลาะละละเออลาตีไป
อ๋ออยู่ซื่อๆบ่ได้เนาะ
บ่ได้ลูก
แฮ่งอยู่ซื่อๆบัดเมื่อยบ่แม่
เมื่อย คือว่ามึนหมดกระตอนกระโตหนักหมดคึกๆอยู่
โดย
คันเฮ็ดแนวนี้นะใครแน่เฮาตีงเฮาเต้นตลอดเด้
<laughs> เออ
พอใครแน่ เอาแต่พวมแดดพอได้ ลกแถวนั้นก็มาลกแถวนี้อีก
โดยแม่โดยโดย กินแล้วข้าวมื้อนี้นะ
กินแล้วหักออกแต่เข่า
กิน ฮะ
หักออกแต่ผ้าเข่าเลย
อ๋อทานข้าวจะบ่เข้าแล้วยังแม่กินมื้อนี้
กินอันนั้นกินนั่น ปีเงินตับเบาเตียงชื่อให้แต่มื้อชื่นนี่ตับไก่
ตับ <laughs> โอ้
คนชื่อแต่มื้อชื่นนี้ หากหมดมื้อนี้ลูก
อ๋อแต่กินหลายมื้อดิซะ
ลายมือเลยปีงตับในช่องปีงแล้วไก่ ตัวนึงคนปีงนะ
โอ
ได้กินได้ชามมือนี่แหละพอดีหมดมื้อนี้มื้อเช้าเนี่ยมื้อเที่ยงนี่แหละ
้ โดยแม่ อยู่ก็อยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะต้องเฮ็ดหาเฮ็ดกะลอกก๊อกแก๊กแม่นี่ก็ได้
โดย เฮ็ด โอ้เพิ่นมาถ่าแต่หึงแล้วมันไปทางใดดี ถามเจ้าของที่ฮู้จักดอกรถเพิ่นจอดอยู่ในหัน ออกไปทางใดฮู้ดอก
ก็ คือสิเมื่อล่ะมั้งตอนนี้เราก็บ่รู้คือกันเนาะสิพ้อสิเจอกันน่ะบ่โทรติดแล้วบ่จั่งใด
โดย
เพิ่นไปทางใดเนาะเพิ่นเราก็บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
โดยโดยอ่ะบ่เป็นหยังดอกแม่
โดย
ก็บ่เฮิงดอกเนาะน้องก็คือสิพ้อสิเจออยู่ดอกเนาะ ก็คือสิมาพ้อมาเจอกันอยู่ดอกเราคิดว่าบ่เฮิงดอก
โดย
<laughs> เฮ็ดจั่งใดจ้ะเนาะสิให้มีตู้ไปนำมีตู้ก็บ่จักก็ไปนำแล้วๆนะ
คันว่าน้ำกะคันว่าไปได้ก็น้ำบ่ได้นี่จะย่างบ่ฮอดใจดอก
โดย
ฮอดเที่ยงตัวนี้ก็นี่เอานี่เฮ็ดชักกันเท่าเดานม
โดยสิไปฮอดไสเนาะพี่น้อง
แข้งขากับย่างได้อยู่ตีนมือเฮ็ดได้อยู่
โดยแม่
นี่โยดบอนแอวนี่ ย่างแล้วอ่อนลงโยดลงโยดลง
<laughs>
แล้วไปบ่ได้แล้ว
โดยโดย
ไปบ่ฮอดลงย่างบ่ฮอด
โดยแม่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยว
โดย
ถ้าน้องมาเบิ่งนั่นแหละ
โดยโดย
คือสิพ้ออยู่ดอกสิไปไสเรือนซานเพิ่นอยู่หั้นเนาะ
แม่น
<laughs> โดย อ่ะจั่งใดโอเคเด้อซะแม่เด้อเดี๋ยวเราสิอันเมื่อหาเบิ่งน้องก่อนเนาะบัดนี้เนาะว่ามาหรือยังเนาะ
โดย โดย
ก็คือสิพ้อสิเจออยู่มั้งทางพระจันทร์ก็เพิ่นท่าอยู่ดอกเพิ่นก็
โดย
ม่วนหาอยู่ตอนนี้พี่น้อง
โดย
อ้าวจั่งใดเราขอตัวกลับก่อนเด้อแม่เด้อ
โดยสบายดี
โดยเมื่อหาน้องผู้ใดเมื่อเรือนแม่ผู้ใดเราสิเมื่อเรือนแม่
โดย เดินทางปลอดภัยลูก
โดยโดยอาแม่อยู่ดีมีแรงเนาะ
โดย
ต้องหาโรคหญ้าอย่างเดียวของเรานี่ <laughs> หญ้าหากบ่มีดอกพี่น้องหยังแหน่
หญ้าน้อยๆมันยันมันท่วมมานี่นั่นคือนี่นั่น
อยู่ซื่อบ่เป็นเนาะ
กะยิกนี่นี่แหละนี่เคยยิกไปจังซี่แหละ
โดยพ่อหลานทั้งในแนวเด้อ
<laughs> ค่ำแล้วก็5 โมง6 โมงลูกมัน มาหับแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้วก็พร้อมกันเมื่อ
อื
เมื่อคืนนี้คือกัน
มโดยแม่
พร้อมกันเมื่อลูก6 โมงแล้วเมื่อ
โดยโดยโดย
เพิ่นไต่ไผไต่พื้นไว้แล้วแล่นมาเอาแม่แล้วก็พร้อมกันเมื่อ
โดย โดยอ้าวโอเคเดี๋ยวเรามื้อหาน้องก่อนเด้อบัดนี้เด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่
โดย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  โดย โดย
เมื่อยก็เซาเมื่อยเด้อ
โดย
โดย <laughs> อ้าวกลับกันเด้อแม่สบายดีแม่
ถูก เดินทางปลอดภัยนะลูกเด้ออยู่ดีมีแฮง
โดยแม่โดยคือกันเนาะกลับแล้วโดย
โดย
<laughs> อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่ยากโอกาสสิเมื่อหาทางน้องราตรีต่อพี่น้องเอ้ย มาหาเพิ่นก็ทางนี้ก็บ่พ้อบ่เจอครับ นี่ อ่ากำลังสิ เลี้ยงทานนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางครอบครัวน้องราตรีกันเนาะเพราะทางน้องราตรีกับน้องพามีถึง เป็นคนขยันเนาะพี่น้อง แม่ตู้เราอยู่ซื่อๆบ่เป็นพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันกับบ่าวยาวอยู่กับน้องราตรี อีกหลังหนึงกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสบายดีป่ะจัน
เอาสบายดีพี่น้อง
เปิดกล้องหน่อยได้นี่นะ
เปิดกล้องเลย
โดย
เอา
โอ้แล้วเหรอบ่เจ้าน่ะ
แล้ว
โอ้สบายดี พาเฮ็ดหยังกินนี่
ต้มไข่
ต้มไข่
โดย
ต้มไข่ให้ไข่เตะ โอ้ต้มไข่ก็บ่เป็น
บ่ฝนแห้ง
ฮะ
ฝนแห้ง
ต้มไข่ก็เป็นอยู่เนาะ
เป็น
สุกอยู่
สุก
เออ คักคัก สิพาไปใส่นะ
อืม สิมาไม่เฒ่า
อ๋อสิเมื่อไม่เท่า
โดย
โดยเรียบร้อยเนาะ
โดย
เรื่อง คุยของน้ำของใน ต้มไข่เนี่ยพ่อถ่ายไม่เท่าไหมนี่นะ
โดย
โดย <laughs> ต้มไข่ต้มไข่ถ่ายไม่เท่ากินดิ อืม ถามดีๆได้กันกินไข่นี่บ่มื้อนี้นะ
โดย
โอ้บ่มีได้กินดีกว่านี้บ่
กะมีแต่ไข่
บัดสิว่าไข่บ่ดีมั้ง
ไข่กับปลาทู
อ๋อไข่กับปลาทูปิ้งเรียบร้อยยัง
ยัง
โอ้ มาสิมายันได้กินน้ำ นี่ มานี่ ไปใช้มื้อนี่ถามก่อน
มื้อนี้บ่
คือหาตัวยากแท้
บ่ได้ไปไส
คือมา
ไปหาอยู่พุ่นบ่
แม่ อ้ายมาหาแต่ทางบ่จันเพิ่นมาบ่เห็นก็เลยให้อ้ายไปนำเอาอยู่พุ่น ไปเห็นแต่แม่เฒ่าแล้วนั่ง
อยู่นี่แหละ <laughs> โดย
น้องหลาอยู่นี่บ่ อยู่ไสอยู่เรือน
ไปอันนั้น
ไปเข้าห้องน้ำบ่ไปธุระส่วนตัว
โดย
<laughs> ไปอันนั้นแหล้วที่ <laughs> น้องหลาเพิ่นไปธุระส่วนตัวเพิ่นเนาะพี่น้องทำธุระส่วนตัวเพิ่นก็ได้บ่เห็นตอนที่มานะ บัดไปทางนั้นพอไปถามทางแม่เฒ่า แม่เฒ่าแล้วก็ว่า น้องลาตีก็อยู่พุ่นได้ลูกเอ้ยเหรอวะอ้าว ยังไงดีบัดนี้วะ นอกจากไข่นี่ได้กินหยังกับข้าวมื้อนี้
บ่มีมีแต่ปลาทู
มีแต่ปลาทู
โดย <laughs>
ซื้อมาจากตลาดเพราะว่าปลาทูนะ
โดย
ปลาทูติดเข่งนะ
<laughs>
<laughs> ปลาทูติดเข่ง เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดอยู่หม้องใดขุดเรียบร้อยแล้วบ่
ยังเลยเพิ่นว่าสิเฮ็ดเบิ่ง
อ๋อ โดย สิได้สบายเนาะ
โดย
อันนี้ผู้แล่นเข้าป่าพี่น้องเอ้ยเป็นผู้หญิงผู้หญิงแล่นเข้าป่า ไปแค่ส่งให้คนเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวมันบ่มีเนาะ ก็จำเป็นนั่นแหละ
โดย
อ้ายเพิ่นแล้วล่ะบ่ลำไร่ลำนาน่ะหลายมื้อเด้
ยัง ยัง
ยังบ่แล้วอยู่
มื้อซืนนี่เพิ่นก็มา <laughs> โดย
อ๋อเพิ่นมาอยู่เนาะ
โดย
ป๊ายังบ่แล้ว ลำไร่ลำนาอยู่พี่น้องเอ้ย สรุปแล้วบ่ให้อ้ายฟังหน่อยว่าเฮือนซานสิได้ก่ออยู่บ่
หึ
เฮือนซานน่ะ
ก่อบ่
ก่อได้ก่อบ่
โดยก็เพิ่นว่าสิเฮ็ดเพิ่นสิก่อให้อยู่
โอ
โดย
้ สิบ่แม่นน้องราตรีเด้มาบัดนี้ สิเอิ้นเจ้ราตรีเด้อจ้ะ สิเอิ้นเป็นเจ้แล้วบัดนี้ จักว่าสิลืมอ้ายบ่จักบัดนี้
บ่ลืม <laughs>
ดี <laughs> ย้อนว่า จักว่าสิได้ไปเมืองนอกเมืองนาพู้นจ้ะ ไปเลยไปเมืองนอกเมืองนาก็ฝากเงินมาให้อ้ายเด้อ
บ่ย้านบ่ได้ไปดอก <laughs>
เฮ้ยมันบ่มีหยังแน่นอนเด้อน้องหลาย
บ่
ย้อนว่า มื้อนั้นก็ คือเห็นคอดถ่านจนค่ำบ่มื้อน่ะ
โดย
เอ้า คอดอันมื้อนั้นยังคอดมาทอดต่ออีกบ่ หรือว่าคนละมื้อมื้อน่ะ
อืมอืม มื้อเดียวกัน
มื้อเดียวกันบ่
โดย
ป๊าดโต ระหว่างอ้ายกับไอ้เตียงถ่ายทำนำหลังแม่นบ่
โดย ตอนค่ำอะนะ
อ๋อ โดย ยังบ่เลิกบ่ลาอยู่เนาะค่ำปานนั้นแล้วก็
โดย
เฮ็ดให้มันแล้วติ
โดย
บัดนี้ กำลังสิลงไม้แล้วเห็นแม่เลาเอาไม้มาแม่นบ่
โดยโดย หาก็ซื้อฟืนนำเพิ่น
โดย
เอาตกทุนตกเก่าหั้นแหละ
ตอนนี้ก็ฝนสิตกแล้วพี่น้อง อ้ายทางอ้ายอันน้องพามีเพิ่นนี่ก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นเข้าแต่หึงแล้วพี่น้อง
โดย
ช่วงนี้เพิ่นบ่อยู่เรือนอยู่ซานเนาะ เพิ่นปล่อยให้หน้าที่ให้น้องราตรีรับงานหนักผู้เดียวนะช่วงนี้เนาะ <laughs> ชี้แจงเอาแม่นบ่ หน่อไม้จังไผนี่คือบ่ออกบ่น้องล่ะ
ก็ออกอยู่เอาแกงอยู่
บาดติจนเจ้าสิอัน สิกินแต่แกงหน่อไม้คุมื้อเลยติ มันบ่ออกก็ดี
โดย
ถ้าออกมันได้ละมันมีกว่านี้แล้วเนาะ แกงหน่อไม้จังไผแกงจัก2-3อันนี่ก็ โย่กินจนแบบว่าตาจนเดือกออกพู้นแหล้วเนาะ มันหักมันบ่ออกอะ สิอ่อนแต่ไม้แหน่มันเฮ็ดเฮาหัวได้จักบาด
แมงไผ่บ่
แม่น
เอาแหละ
บ่ อยากกินแกงมันได้หลายกว่า
แยงมัน
แกงหน่อไม้นี่มื้อใดที่แกงก็โทรหาหน่อยเด้อไผโทรมาน่ะไปรับโทรศัพท์ก่อนไป
หนูบ่จักไผ
ผู้บ่าว เนาะก็ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็อ้ายแวะเข้ามาดินนำคือเก่า
โดย โดย
มาทางบ่าวจันเพิ่นมาแจ้งข่าวดีเนาะ
โดย
เป็นไดความรู้สึกดีใจอยู่บ่
โดยดีใจ
ก็ได้รับข่าวดีอีกเทื่อเนาะ
โดย
บัดนี้สิแม่นหยังดีบาดนี้เนาะ <laughs> มีแต่ข่าวดีได้ครอบครัวนี่นะ ทางมีตู้ก็ลกหญ้าจักจะลกหญ้าหยังบ่เห็นฮอดหญ้า อันหญ้าเพิ่นรกนะ อยู่ซื่อๆบ่ได้แล้วว่าทางมีตู้ก็ได้ อ่ะโอเคบ่ว่าหลายใจห้างเนาะอ้ายขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
อ่ะจังไดเจ้าก็สิไปรับมีตู้ต่อแม่นบ่
โดย
โดยอ่ะอ้ายขอตัวกลับก่อนเด้อมื้อหน้ามื้อดังสิมาดินน้ำใหม่อีกเนาะ
โดย โดย
มากินแกงหน่อไม้มื้อใดแกงหน่อไม้โทรบอกเลยเด้อสิมากินแกงหน่อไม้
โดย
อยากกินแกงหน่อไม้เด้ <laughs> โอเคจังใดก็อยู่ดีมีแฮงกลับกันเด้อบัดนี้เด้ออ่ะสบายดีน้องล่ะโดยไปกลับเอ้าบ่แม่นเนาะ
โดย โดยสบายดี
<laughs> กลับกันเด้อบ่แม่นว่าไปกลับ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบ่บ่เฮ็ดหยังล่ะ สิรักหน่อไม้ว่ะ
สิรักหน่อไม้
อย่ามาเฮ็ดแบบนี้เด้อ เพิ่นเอาขี้ดินถมไว้อยู่โดย
โดยสวัสดีพี่น้อง
เอ
อยาก
อ
กิน
อยากจากอยู่บ่ยาวก็ได้
อยากกินเด้อ งามอีหลี จองนอก
โดยไปซะปะค่ำมืด
เลยไป
เพราะว่าบ่ยาวก็ยังสิไปอีกเคสหนึงอยู่เนาะพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินน่ะ
ต้มไข่ ต้มไข่กระซุกอยู่ได้น้องนาตีกันแล้วเนาะ
ต้มเป็นอยู่บ่เจ้ากะ
ต้มไข่กระซุกคือกันพี่น้องเอ้ย เอาโทรศัพท์ไผนี่ระวังลืมเด้อนี่
ต้มไข่
ต้มไข่กระซุกอยู่หักแตก อ่ะสบายดีบ่เสียง
ไปดีมากินข้าวกินหมักบัว
โดย อยู่เขาอีกเลย
แล้วยังบ่กินข้าวเที่ยงเลยเลยนี่
อันนี้เรื่องจริงอันนี้ข้อยก็ยังบ่ได้กินคือกัน
เพราะว่า วิ่งได้รอบต่างคนต่างไปไม่ต้องถึงที่แต่ละมื้อ
โดย
ได้ชื่อหมกบัวที่รถไว้
มันหลายหม้องหลายทางหลายบ่อนเนาะมันคนละทางพี่น้องเอ้ยต้องแล่นแล่นดังอยู่เนาะ อ่ะ
เรากินข้าวเที่ยงได้แต่ละมื้อเท่ากับ6 โมงแลงพุ่นได้พี่น้อง
แม่นๆๆ
ทำงานเท่านั้นว่า อาจสิฮู้กว่านี้แล้วเนาะ แต่ว่า
โดย
บ่ได้ค่อยถ่ายทำพี่น้อง
มีผักขี้เหล็กเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่ยาวก็สิได้เดินทางไปต่ออีกแล้วพี่น้องเพราะว่ายังมีอีกเคสหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC กันเบิดกู้สู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าบ่ยาวเห็นหยังผิดพลาดไปว่าหยังผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะบ่ยาวก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดกู้สู่ทุกคนที่เข้ามาติดตาม รับชมผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะบ่ยาวก็ขอให้พรในใจให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมหลังปรารถนานอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนด้วยสาธุสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วบ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกสู่ทุกคน สบายดี
สบายดีอยู่